อ้าว ร้องเพลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าว
Happy birthday to you.
ทูใครทูแม่ไม่ใช่เหรอหนูบอก
Happy birthday to me.
เออทูแม่
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to
To you.
you. Happy birthday to me. Happy birthday to me.
Happy birthday to แม่อ้าว
Happy birthday to me.
อ่ะอวยพรอะไรให้แม่ยัง
เปล่า อวยพร ขอให้ขอให้แม่ ขอให้แม่มีอะไร ขอให้แม่แข็งแรง
ขอให้แม่แข็งแรงและไม่ป่วย
เออ
อืมก็อะไรอีก
แล้วไงอีก
แล้วก็อย่า แล้วก็ไม่ให้ตาย
เออ บอกแม่เลย
แล้ว แล้วก็
รักแม่ไหม
รับ แล้วก็ไม่ให้แม่ แล้วก็ไม่ให้แม่เป็นหวัด
อืม โอเค
มีอะไรอีกไหม มีอะไรบอกแม่หนิงอีกไหม
ไม่มีแล้วแค่นี้
อืม
เอาแค่นี้เอาเปล่า
อ่ะ อืม เอ๊ปรบมือ